สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา
กล้องอยู่ทางนู้นค่ะ
ใช่ ตัวเองอะมันจะมาทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ เข้ามาเข้ามา วันนี้เราจะมาแกะถุงอันนี้กันถุงอะไร วันนี้เราจะมาทำความสะอาดหน้าแม่กันทุกคนอาจจะไม่เห็นว่ามันอ่านว่าอะไร มาทำความสะอาดหน้าแม่กัน มาแกะกันเลย ถามว่าแกะตรงไหนใช่ไทยถูกต้องค่ะ ตรงนี้เนาะอุตส่าห์ทำดินสอมาให้เราถ้าไม่เห็นคือตัดฟัวนะมาฉีกกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะฉีกได้ผลไหมนะ มาทำเองว่าอีก มันฉีกได้จริงๆอะ
อืม
ฉันจะขำ ฉันจะขำอะมันฉีกเลยได้ปะฉันฉีกหมดไม่ได้เพราะว่ามันมีสกอตเทปกัน ฉันเป็นคนทำเอาไว้เองนะ โอเค ฉีกเลย โอ้ขอนั่งดีๆนะคะ ทุกคน
นี่มานั่งตรงนี้เลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยมันต้องฉีกซ้ายขวาซ้ายขวาเพราะว่ามีสกอตเทปกันอยู่เนาะ ลำบากกับการเกะมาก ชึบชึบโอเค ได้แล้วนะ ดูดิสภาพมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างตัวเองทำเองนะเขาให้หน้าแม่มาเดี๋ยวดูหน้าแม่ดิ <laughs> ผมอันนี้อะไร ที่บีบสิว แม่มีสิว <laughs> มันมาจริงดิ เอาไว้ตัดผมกันไงตัดผม มา เริ่มกันเลย แม่เข้ากล้องก่อนต้องแกะอะไรก่อนนะอาจจะต้องตัดผมหน้าแม่ก่อนนี่ <laughs> ตัดเลยนะ
ผมม้าเหรอ เฮ้ยตัดสั้นไปเปล่าลงมาหน่อยดิ
ดูดูดู
ไประดับคิ้วดิ
ถ้าตัดไปใช่ไหมมันก็จะมีผมนี้ โอเค เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะทุกคน
คิ้วผมนี่ผมม้ามันต้องขนาดนี้ขนาดคิ้วนี่
ตัดประมาณไหนดี ประมาณไหนดี ประมาณนี้ไหม
อืม
มันบังตาประมาณนี้
อืม
โอเคทุกคนตัดเลยนะ <laughs> ตัดผมแม่ครั้งแรก เราเคยทำนะแต่ว่าตอนนั้นอนุบาลนะ เดี๋ยวหนูทำครึ่งหนึ่งแล้วแม่ทำครึ่งหนึ่งนะ โอเค เฮ้ยทุกคนดูสั้นเลยอะ <laughs> คิดซะว่าไม่มีหน้าหมา ไม่ถูกพื้น <laughs> ไม่แล้วมันกวาดได้จริงไง เดี๋ยวแล้วนี่มันล็อกมาทุกมุมจะแกะไงแต่มันยังไม่ต้องแกะ โอเค แม่อย่าตัดผมอันนี้นะแล้วก็อย่าตัดหน้าแม่ด้วย <laughs> ทุกคนคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะแต่ว่าเราเร่งรีบ
อืม
ถ้าที่จะทำได้เอ้ย น่ารักอ่ะ แต่แปลกๆ <laughs> เดี๋ยวนี้จะเอาไปทิ้งถ้าไม่ทิ้งก็ เราถ่ายวันแม่นะเพราะมันคือของขวัญ แล้วดูหน้า มาเนี่ยคือสิ่งสกปรกเราต้องแกะออกก่อนนะ แกะ <laughs> ก็ดึงเอาเลย นี่ไงแม่มันดึงง่ายมากเลยแม่ลองดึงดูไหม ไม่ใช่นั้น อันนี้สิว
อืม
อย่างนั้นเลยอะ หนูแปะกาวเพราะว่าถ้าใช้สกอตอันนี้หนูขอดึงนะ คนละสองเพราะมันมีสี่อัน ทุกคนมันก็ดึงยาก เขียน ไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดมันไม่ได้ขาดทุกคน โอเค มา ดีขึ้นปะต่อไปมาเจาะสิวกัน ที่บีบสิว อ่ะ ทุกคนเมื่อกี้มันไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้มันมีไว้ให้แกะเห็นปะ แล้วมันจะแกะได้ไหมมาลองดูกัน อุ้ยแกะง่ายมากดูดิ ที่หลังฉันทำแบบนี้ดีกว่า ดูใช้อะไรบีบ มาลองเจาะกันเราอาจจะเจาะให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะ <laughs> เจาะไปมาชุบมันหัก <laughs> โอ้ยเนาะ เจาะอันนี้ก็ได้ What is that? ฉันว่า เราว่าทุกคนเรายกขึ้นมาแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่า บีบได้กว่านะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่โอ๊ยเธอสิวออกมามันเป็นแบบนี้เลยอะ <laughs> แม่ลองบีบดิ ออกมาเลย หน้าแม่แล้วนะ <laughs> อ่ะแม่ลองบีบดู
อืม
อ่ะ เก็บมา เอ้ยบีบบีบบีบออกมา ชิบชิบ นี่ไงสิว สิวออกมาแล้ว โอเค ตอนนี้มันสกปรกมาก นี่คือหน้าแม่เรา น่ารักอะ ข้างหลังไม่มีอะไร เธอรู้ป่าวว่าฉันทำกี่ นาทีกี่ชั่วโมง ฉันจะบอกว่าฉันทำทั้งคืนได้ไหม วันที่สองยังไม่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยน่ารัก เรามี
บ่นอะไรนะ
<laughs> เสียงพ่อเราเองทุกคน พอดีพ่อเราเพิ่งตื่น อ่ะพ่อเราเพิ่งตื่นทำไมรู้ไหม ทุกคนดูดีๆ เพิ่งตื่นนะ ตอนนี้ บ่ายครึ่งแล้ว เพิ่งตื่นนะ มาแล้วก็ก่อนที่คลิปนี้จะจบขอแถม กลิ่นหอมมาก ไอที่รอยแตกๆไม่มีอะไรนะคะ อันนี้เป็นอันที่เพื่อนให้ค่ะ เป็นอันเพื่อนบอกมันคืออันที่สโลว์ที่สุดในบ้านเลย ดูดิ มันแบบสโลว์ สโลว์จริงๆนะคะทุกคน เชื่อไหมตอนนี้มันโละมาก ทำไม่เชื่อนะ ฝากกดติด กดไลค์ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าถาม ว่า อะไรไปแล้ว เดี๋ยวเราขอทำของเล่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิด เอ้ย ก่อนที่จะจากลา ของเล่นก็ไม่มีอะไรมากก็แค่พับไป ตามรอย เอ้ย มันจะพับสปริงค่ะ ไม่รู้ได้ผลไหมอ่ะ กรรไกร where is กรรไกร ฉันงงมากอะ ทุกคนช่วยตอบคำถามฉันหน่อยได้ไหม อนุบาล1ไม่ใช้กรรไกร อนุบาล2ไม่ใช้กรรไกร อนุบาล3ใช้กรรไกร ป.1ไม่ใช้ ป.2ไม่ใช้ ป.3ไม่ใช้ คืออนุบาล3มันเด็กเหรอ นี่ไงได้แล้ว เป็นไง เฮ้ยมันสวยอะ ถ้าอยากให้ ทำคลิปอะไรอีกบินมาเลย เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน วันนี้วันแม่ ถ้าถามว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไร เดี๋ยวเรามานะคะ10 วิ คุณไม่มีอะไร เจอกันวันแม่ก็ดี เจอกันตอนเราเอาของไปให้แม่นะ บ๊ายบาย